สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาชมเพิ่นยามตุ่มเอียนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าหลังนี้สิหมานส่ำใดพี่น้อง พุ่นน่ะย่อขึ้นมาเป็นตาหนักอยู่จ้า เป็นตาหมานอยู่จ้า อยากรู้จักเด้เนาะว่าเพิ่นใส่เหยื่อหยังเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่เหยื่อหยังในการใส่ตุ่มจ้า เบิ่งหมานคักเด้อจ้า เทลงมีแต่เอียนตัวใหญ่ๆ อันนี้คือตุ่มเอียนจ้าพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่เหยื่อหยังอยู่ในตุ่มเนาะพี่น้อง พู้นน่ะเอียนเกือบซาวกว่าตัวพี่น้อง ถืกตุ่มเดียว หมานคักจ้า แสดงว่าเอียนบ้านเพิ่นหลายแฮงเนาะจ้าพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้า เหลืองอุยหุยอุยหุยเลยพี่น้อง หมานคักจ้า ตุ่มเดียวเกือบยี่สิบตัว หมานแฮงพี่น้อง ยามสองตุ่มเท่านั้น เหลือฮอดกินพี่น้องจนสิได้ขายพู้นล่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆจ้า หมานคัก ต่อไปเพิ่นก็สิไปยามเบ็ดเด้อจ้า เพิ่นใส่เบ็ดไว้ ยามเบ็ดก็หมานหมาน มึงเนี่ยพี่น้อง ปลาเพิ่นตัวบักใหญ่สิเอาขึ้นได้บ่น้อพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ย เบ็ดเป็นตาหักแท้น้อ ปลาอีหยังล่ะบัดนี้ ลุ้นนำเพิ่นจ้า มาลุ้นซอยเพิ่นว่าเพิ่นสิได้บ่นี่ โอ้ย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  หลุดมือไปแล้ว ตัวใหญ่แฮงจ้า จนสิดึงคนลงไปนำ โอ้ย ได้บ่น้อ ได้บ่น้อ ลุ้นซอยเพิ่นอยู่จ้าพี่น้องว่าเพิ่นสิได้บ่ ปลาดุกยักษ์หรืออิหยังน้อบัดนี้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง ได้บ่น้อ ได้บ่น้อ ปลาตัวใหญ่คักจ้าพี่น้อง หมานทั้งเอียน